เพราะฉะนั้นวิธีการคัดเนี่ยทุกๆปีมันจะเหมือนกันก็คือ คนที่ได้มาเนี่ยต้องทำงานได้ นะต้องอยู่กับคนได้ ต้องมีวิธีการเอาเกมให้อยู่คำว่าเอาเกมคือ ต้องเรียกกระแสเป็นต้องมีความสามารถในขณะที่ต้องใช้ความสามารถสมองเป็นสิ่งสำคัญมากนะสมองเป็นสิ่งสำคัญมากขอยืนยันและนอนยันสมองทำให้คนตายมาเยอะแล้วถ้าถามอะไรแล้วตอบไม่ทันคือตายอันเนี้ยเพราะว่าเราไม่มีเวลาในการแก้ปัญหาให้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคนที่คนที่รอเสียบมันเยอะมากถ้าถามปุ้งต้องตอบได้ถ้าถามต้องตอบได้ถ้าถามต้องตอบได้ถ้าตอบไม่ได้ก็ลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการประมวลผลในสมอง สมองคิดปากพูดสมองคิดปากพูดต้องไวมากไม่ใช่แบบอึงอ้ำอึงอ้ำอึงอ้ำมันจะลำบาก อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่มากไปกว่านั้นก็คือว่า เสน่ห์มันพูดยากเนาะ
ใช่
เสน่ห์อะเสน่ห์มันเหมือน
ความ ความ outstanding
มันมันเสน่ห์มันเหมือนความจับใจ
ไม่ใช่
มันเหมือนความจับใจมันเป็นความจริงอ่ะเออมันเป็นความจริงมันเป็นความจับใจ อืมมันจะค่อยๆกร่อนมาทีละนิดทีละนิดเราจะไม่เห็นวันแรกหรอกวันนี้ก็ยังไม่เห็น มันจะค่อยๆกร่อนมาสักประมาณสิบวันอ่ะมันจะเห็นค่อนข้างเยอะ ว่าทำไม เราถึงจะต้องแบบ น่าจะเลือกกลุ่มนี้ละเหลือลดลงละเหลือน้อยลงละเหลือน้อยลงละทำไมเราถึงต้องเลือกเขา นะฮะเพราะว่า เราสามารถที่จะ ทุกคนทำงานต้องการความสำเร็จตัวพี่เองต้องการความสำเร็จเพราะฉะนั้นพรีเซนเตอร์ต้องพาสินค้าให้รอดเป็นสิ่งสำคัญ นะถ้าพรีเซนเตอร์พาสินค้าไม่รอดก็จบข่าว แบรนด์เราก็พังอันนี้พูดเรื่องจริงเพราะฉะนั้นเวทีนี้ไม่มี ไม่มีเส้นเด็ดขาด นะเพราะว่า ไม่รู้จะไปเส้นทำไมสร้างมาเองจ่ายเงินหมายถึงว่าสร้างมาด้วยพละกำลังของสปอนเซอร์และทุกๆคน แล้วก็เงินก็จ่ายทุกอย่างไม่เคยเบี้ยวใครแล้วถ้าเกิดเรามาล็อกอะคำว่าล็อกมันจะต้องมีผลประโยชน์ นะแต่ทุกวันนี้เราก็ต้องจ่ายของรางวัลครบใช่ไหมบ้านรถทุกอย่างต้องจ่ายครบแล้วจะบอกว่าอ้าวล็อกโกโก้สมมตินะล็อกโกโก้ถ้าล็อกโกโก้โกโก้ต้องไม่เอาของรางวัลสังเกตได้ว่าเวทีไหนล็อกกันส่วนมากของก็ไม่ได้เงินก็ไม่ได้ แล้วเสร็จแล้วพอไม่ได้ก็โวยวายไม่ได้นะเพราะว่าอยู่มาล็อกกับเจ้าของเขา ก็ต่างคนต่างถือความลับกันคนละข้อเพราะฉะนั้นพี่พูดต่อหน้าสื่อทุกครั้งว่าใครมาขอรางวัลพี่ตกรอบ จนเดี๋ยวนี้ไม่มีใครกล้ามาขอละ ถ้าขอคือตกรอบตกรอบเลยต่อให้สวยแค่ไหนก็ตกรอบคือพี่เคยทำมาแล้ว นะในสมัยอดีตก็ได้ขวัญใจช่างภาพพี่ก็ให้ตกรอบได้ไม่เห็นเป็นไรเลย มันไม่หมายถ้าใครขอปั๊บพี่มาหัวเลยคือไม่แฟร์ ทุกคนมีความฝันถูกไหมทุกคนมีความอยากทุกคนมาเพื่อเป้าหมายคือต่อสู้แต่ถ้าคุณไม่คิดจะต่อสู้คุณใช้ทางอื่นมาบังคับ อันเนี้ยมันไม่แฟร์ เพราะการประกวดนางงามคือประชาธิปไตยที่แท้จริงเราต้องเริ่มต้นจากการที่ให้แฟร์ก่อนเพราะฉะนั้นอยู่ที่ความสามารถของคุณและอยู่ที่ จับใจได้หรือยัง